โอเคนะครับ วันนี้ก็กลับมาเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่ง โดยในวันนี้นั้นจะเป็นวันที่ผมได้รวบรวมเรื่องราวแห่งตรอก Toki ได้ครบทั้ง 6 เล่ม หลังจากที่ผมได้ตกปลาในเขตเมือง Inazuma มาเกือบ 500 ตัว ในที่สุดมันก็ครบสักที ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาสรุปเนื้อหาในหนังสือเรื่องราวแห่งตรอก Toki ในส่วนของเล่มที่ 1 ถึงเล่มที่ 5 ซึ่งภายในหนังสือเรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทูตผีปีศาจ เป็นเรื่องราวของโยไคที่อาศัยอยู่ในตรอก Toki เรื่องราวต่างๆนั้นจะเป็นอย่างไร หรือมีปีศาจตัวไหนบ้าง ก็ลองมารับฟังกันดูได้เลย โดยผมนั้นจะเกริ่นหัวข้อสำคัญของเล่มต่างๆให้ คุณสามารถ timestamp ดูเรื่องราวที่คุณสนใจได้ ผมจะทำเนื้อหาแยกไว้เป็นเล่มๆ สามารถไปดูกันได้ โดยในเล่มที่ 1 นั้นจะเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของ Inazuma ที่ถูกปกครองโดยเหล่าทานุกิ และการทำสงครามกับเหล่าจิ้งจอก โดยเรื่องราวในเล่มที่ 2 นั้นจะเกี่ยวกับเทงูที่มีนิสัยชอบขี้โม้ ซึ่งอดีตที่แท้จริงของเธอนั้นเราต้องไปฟังในเล่มที่ 3 จากคำบอกเล่าของปีศาจแมว และในเล่มที่ 3 จะเป็นชีวประวัติของบาเกะเนโกะ บวกกับเรื่องเล่าที่แท้จริงของการเจอกันระหว่างปีศาจแมวและเทงู เล่มที่ 4 นั้นจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวความโศกเศร้าของอาเมะอนนะ และในเล่มที่ 5 จะเป็นเรื่องราวของกนเบ ผู้ที่เป็นมนุษย์เพียงคนเดียวที่อาศัยอยู่ในตรอก Toki โดยนี่ก็จะเป็นเพียงแค่เรื่องราวเกริ่นนำของแต่ละเล่ม ยังไงก็มารับฟังเรื่องราวโดยละเอียดของแต่ละเล่มกันได้เลย โดยเรื่องราวในเล่มที่ 1 นั้นจะเริ่มต้นจากคำบอกเล่าของทานุกิ โดยในเรื่องนี้จะเล่าถึง Inazuma ในอดีต จะเป็นในสมัยที่ยังไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เลย จะมีแต่เพียงพวกทานุกิที่อาศัยอยู่ในเกาะ Inazuma เหล่าทานุกิพวกนี้ได้ครองพื้นที่แห่งนี้ อาศัยอยู่ราวกับตัวเองเป็นเจ้าของดินแดน แต่ตัวของพวกมันนั้นไม่ได้คิดจะปกครองดินแดนแห่งนี้ ก็เพราะว่าเผ่าพันธุ์ทานุกินั้นเป็นเผ่าพันธุ์ที่ขี้เกียจเป็นอย่างมาก มันไม่ได้สนใจอนาคตของตัวเองเลย พวกทานุกินั้นจะไม่คิดถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้นของมัน นั่นก็เป็นเพราะว่ามันนั้นยังเป็นเผ่าพันธุ์เดียวที่อาศัยอยู่ในดินแดนแห่งนี้ เกาะ Inazuma ในตอนนั้นก็เปรียบเสมือนสวนสนุกสำหรับพวกมันเลยก็ว่าได้ วันเวลาแห่งความสุขของพวกมันก็ดำเนินมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมีอีกหนึ่งเผ่าพันธุ์หนึ่งที่ข้ามน้ำข้ามสมุทรมายังดินแดนแห่งนี้ นั่นก็คือเผ่าพันธุ์จิ้งจอกที่เข้ามายังบริเวณพื้นที่ของเมือง Inazuma ได้เปิดสงครามกับเหล่าทานุกิเพื่อแย่งชิงพื้นที่กัน โดยสงครามระหว่างเหล่าจิ้งจอกและทานุกินั้นได้ยืดเยื้อสงครามมานานนับพันปี โดยที่ทั้งสองฝ่ายนั้นต่างไม่ยอมอ่อนข้อให้แก่กัน โดยความเสียหายของสงครามนั้นได้เกิดขึ้นอย่างมากมายต่อทั้งสองฝ่าย จึงทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นต้องหันหน้าเข้าเจรจาร่วมกัน เพื่อยุติสงครามที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยฝ่ายทานุกินั้นไม่ได้ยอมรับว่าตัวเองพ่ายแพ้ต่อเหล่าจิ้งจอก เพราะตนเองนั้นเป็นผู้ครองดินแดนนี้มาก่อน แต่ถึงกระนั้นแล้วเหล่าทานุกิก็ได้สร้างต้นซากุระทันเดอร์ที่มีขนาดใหญ่มอบให้กับเผ่าพันธุ์จิ้งจอก เป็นการจบสงครามระหว่างเหล่าทานุกิและเหล่าจิ้งจอก โดยระหว่างสงครามนั้นก็ยังมีเรื่องเล่าอีกว่าเหล่าทานุกิและเหล่าจิ้งจอกนั้น มีการต่อสู้กันด้วยเวทมนต์และกระบวนท่าการแปลงกาย แต่ด้วยระยะเวลาของสงครามที่ยาวนานนั้นทำให้เหล่าทานุกิหรือจิ้งจอกบางส่วนนั้น ได้แปลงกายจนลืมว่าตัวเองนั้นอยู่ฝ่ายไหน หรือก็คือการแปลงกายไปอยู่ฝั่งศัตรูจนลืมว่าตัวเองนั้นมาจากอีกฝั่งหนึ่ง แต่เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่ได้ยินมาจากเทงูที่ชอบขี้โม้ ทานุกิตัวน้อยได้ฟังมาจากเทงูผู้นั้น ซึ่งเรื่องราวในบทนำเล่มแรกก็จบลงไป โดยในหนังสือเล่มที่2นั้นจะเล่าถึงเรื่องราวของเทงงูที่อาศัยอยู่ในตรอก Toki ผ่านตัวของทานุกิสาวตัวน้อย โดยเทงงูผู้นี้เธอจะมีชื่อว่าโยอิชิ เธอได้เช่าร้านขายเหล้าและอาศัยอยู่ในฮานามิซากะ ซึ่งถ้ามองโดยผิวเผินแล้ว เธอนั้นจะเป็นคนที่ดูเรียบง่าย แต่ในความเป็นจริงตัวของเธอนั้นดูท่าจะเหลวแหลกซะมากกว่า ถึงแม้เธอจะอาศัยอยู่ร่วมกับสังคมมนุษย์ เธอนั้นก็ไม่ได้ทิ้งนิสัยแย่ๆของเทงงูของเธอออกไป ทั้งการทะเลาะเบาะแว้ง การลักพาตัวเหล่าเด็กๆ การที่ออกอาละวาดในงานเทศกาล โดยวีรกรรมของเธอนั้นมีมากมาย จะให้เล่าวันเดียวนั้นก็คงไม่หมด แต่ก็เพราะเธอนั้นเป็นที่เคารพรักของเหล่า monster รวมไปถึงเหล่ามนุษย์อีกด้วย ทำให้เธอนั้นไม่ถูกจัดการหรือลงโทษอะไรเลย เพราะทั้งเหล่า monster และผู้คนนั้นต่างเคารพรักและให้ความสำคัญกับเธอมาก แม้แต่เจ้านายผู้ปกครองคนปัจจุบันก็ด้วย แต่นิสัยของเธอนั้น เธอนั้นไม่ได้ตระหนี่ขี้เหนียวแต่อย่างใด เพราะว่าเธอนั้นพอได้เงินมาเมื่อไหร่ ก็นำเงินนั้นไปแลกกับเหล้า ไม่ก็หนังสือจากสำนักพิมพ์ยาเอะ แต่ก็เอามาอ่านได้เพียงไม่กี่หน้าเท่านั้นก็โยนทิ้งไป เพราะว่าสำหรับเธอนั้นไม่มีสิ่งใดที่คู่ควรกับการเก็บสะสม เพราะเธอนั้นมองว่าของบนโลกมนุษย์นี้ไม่มีสิ่งใดควรค่าสำหรับเธอที่เธอจะเก็บไว้ แต่ถึงกระนั้นแล้วก็มีของบางอย่างที่เธอเก็บไว้ด้วยเช่นกัน นั่นก็คือพัดกระดาษสีทองที่เหน็บอยู่ที่เอวของเธอตลอดเวลา ซึ่งในตอนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เล่าย้อนอดีตของเทงงูสาวผู้นี้ โดยจริงๆแล้วเผ่าพันธุ์เทงงูนั้นไม่ได้อาศัยอยู่บนโลกนี้มาก่อน เป็นปีศาจที่เดินทางออกไปยังโลกต่างๆ เพื่อรวบรวมของรางวัลที่มีค่าต่างๆนำมาเก็บสะสมไว้ พัดสีทองนี้ก็เช่นกัน โดยโยอิชินั้น เธอนั้นได้เล่าเรื่องราวในอดีตให้กับทานุกิตัวน้อยฟัง เป็นเรื่องราวในสมัยที่เธอนั้นเดินทางไปยังโลกต่างๆ โดยหนึ่งในโลกที่เธอเคยไปนั้น เธอนั้นได้แปลงกายเป็นหนุ่มรูปงาม คอยอาศัยและรับใช้โชกุนผู้หยิ่งผยอง โดยเธอนั้นได้ใช้วิชาธนูของเธอ จัดการกับเหล่าศัตรูของโชกุน ซึ่งศัตรูเหล่านั้นมีทั้งพวกนักรบต่างๆ ทานุกิที่ปลอมตัวมาเป็นนินจา หรือแม้กระทั่งปีศาจกินคนตัวใหญ่ แต่ศัตรูเหล่านั้นก็ไม่ได้คณามือกับโยอิชิเลย เธอนั้นได้สร้างผลงานที่เป็นที่ประทับใจให้กับโชกุนเป็นอย่างมาก เธอนั้นใช้วิชาธนูของเธอจัดการกับเหล่าปีศาจและมนุษย์ จนกระทั่งมาถึงเรื่องราวของสงครามครั้งหนึ่ง จะเป็นสงครามระหว่างฝ่ายของโชกุนและฝ่ายของศัตรู โดยภายในสงครามครั้งนี้ ทั้งสองฝ่ายนั้นมีผู้เข้าร่วมสงครามเป็นจำนวนมาก เรื่องราวของสงครามนี้ก็เหมือนกับสงครามทั่วไป มีผู้บาดเจ็บและล้มตายจากสงครามนี้เป็นจำนวนมาก ระยะเวลาของสงครามนั้นได้กินเวลามาอย่างยาวนาน ทั้งสองฝ่ายนั้นได้ประชันหน้ากันอย่างดุเดือด และไม่มีทีท่าว่าจะยอมอ่อนข้อให้แก่กันเลย จนกระทั่งเมื่อสงครามดำเนินมาถึงคืนคืนหนึ่ง เป็นคืนที่มีแสงจันทร์ส่องสดใส อากาศเย็นสบาย ในคืนนั้นได้มีเรือลำเล็กแล่นออกมาจากฝั่งของศัตรู ซึ่งบนเรือนั้นได้มีเงาตะคุ่มของคนที่กำลังพายเรืออยู่ โดยเสาธงของเรือนั้นประกอบด้วยพัดกระดาษสีทอง ซึ่งเมื่อโชกุนผู้เป็นนายของเธอเห็นเป็นเช่นนั้นแล้ว ก็รู้สึกโมโหขึ้นมาในทันที เพราะมันนั้นเปรียบเสมือนการท้าทายจากฝ่ายตรงข้าม แต่โยอิชิ เธอนั้นไม่ได้รู้ความหมายที่เจ้านายของเธอสื่อถึงเลย จึงไม่ได้สนใจอะไรในเหตุการณ์นี้เป็นพิเศษ แต่ทว่าเธอนั้นได้ใช้สายตาของเทงงู มองไปยังเงาที่อยู่บนเรือลำนั้น ทำให้เธอนั้นพบว่าคนที่พายเรือมานั้นเป็นหญิงสาว เป็นผู้หญิงที่แตกต่างจากผู้หญิงที่เขาเคยเจอมา เมื่อโยอิชิเห็นเป็นเช่นนั้น จึงได้กลายร่างเป็นเทงูบินเข้าไปยังเรือเล็กลำนั้น โดยเธอนั้นได้ฉวยโอกาสฉกพัดสีทองออกไป พร้อมกับตัวของหญิงสาวงามที่อยู่บนเรือลำนั้น ท่ามกลางเสียงด่าทอของโชกุน เธอนั้นได้กระพือปีกบินออกจากสงครามไป พร้อมกับตัวของสาวงามและพัดสีทอง ซึ่งจริงๆแล้วสาวงามที่โยอิชิลักพาตัวมานั้น แท้ที่จริงแล้วก็คือปีศาจแมวที่แปลงกายมา ซึ่งเธอนั้นได้แต่เซ็งและบ่นกับตัวเอง นี่ก็เป็นแค่หนึ่งในเรื่องเล่า ที่โยอิชินั้นได้เล่าให้กับทานุกิสาวตัวน้อยฟัง เป็นการรับฟังเรื่องเล่าจากปีศาจเทงู โดยทานุกิสาวตัวน้อยนั้นก็คอยรับฟังเรื่องราวมาโดยตลอด จนมาถึงตอนสุดท้าย โยชิได้มอบปลามะไดให้กับทานุกิสาวตัวน้อย และบอกว่าให้เอาปลานี้ไปให้ยายแก่คนนั้นซะ เจ้าทานุกิน้อยจึงรีบห่อปลามะไดและออกจากที่นั่นทันที ก็เป็นการจบในเล่มที่2เรื่องเล่าของเทงู ผ่านตัวของโยอิชิ และเราจะมาต่อกันในเล่มที่3เลย จะเป็นเรื่องราวต่อจากที่ทานุกิตัวน้อย ได้รับคำขอไหว้วานจากโยอิชิ ให้นำปลามะไดไปให้กับยายแก่ โดยยายแก่ที่ว่านี้ก็คือเซนนี่ ซึ่งจริงๆแล้วก็คือปีศาจแมวหรือบาเกะเนโกะนั่นเอง โดยตามตำนานของมนุษย์นั้นจะเล่าว่าปีศาจแมวที่บำเพ็ญเพียรมานานหลายร้อยปีนั้น มักจะแปลงกายเป็นสาวน้อยเพื่อล่อลวงมนุษย์ หรือนำพาไปสู่หายนะ หรือตอบแทนบุญคุณ ซึ่งนั่นเป็นเพียงแค่สิ่งที่มนุษย์แต่งเองขึ้นมา เพราะจริงๆแล้วปีศาจแมวนั้นมักจะแปลงร่างเป็นคนแก่มากกว่าสาวน้อย เพราะรูปร่างของคนแก่นั้นมักจะสอดคล้องกับความหลักแหลมของพวกมัน แถมยังตบตามนุษย์ได้ดีกว่าอีกด้วย โดยเมื่อทานุกิตัวน้อยนั้นได้เดินทางมาถึงบ้านของคุณยายซันนี่ เธอนั้นก็ได้ยินเสียงดังออกมาจากบนหลังคา ซึ่งที่มาของต้นเสียงนั้นก็คือคุณยายซันนี่นั่นเอง โดยตัวของปีศาจแมวที่อยู่บนหลังคานั้น ได้เล่นเคนดามะระหว่างรอการมาของทานุกิตัวน้อย โดยทานุกิตัวน้อยนั้นคิดว่าตัวเองนั้นทำให้ปีศาจแมวโกรธ เนื่องจากการที่เธอมาสายนั่นเอง และก็เพราะว่าปีศาจแมวนั้นเป็นปีศาจที่เดาใจและความรู้สึกอารมณ์ได้ยาก เพื่อเป็นการทำให้ตัวของยายซันนี่ไม่โกรธไปมากกว่านี้ ทานุกิตัวน้อยจึงได้แต่ขอโทษไว้ก่อน ซึ่งตัวของปีศาจแมวนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะว่าในคราวนี้เจ้าทานุกิตัวน้อยนั้นได้นำปลามะไดมาเป็นของฝากด้วย เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วปีศาจแมวจึงชวนทานุกิเข้ามาในบ้าน ซึ่งหลังจากนั้นปีศาจแมวก็ได้แปลงร่างจากสาวน้อยเป็นหญิงชรา โดยทั้งปีศาจแมวและทานุกิก็เข้ามาในบ้านเพื่อเสวนากัน โดยการพูดคุยในครั้งนี้จะเป็นการเล่าเรื่องเกี่ยวกับการพบกันระหว่างปีศาจแมวและเทงู ในมุมมองของปีศาจแมวกันบ้าง โดยปีศาจแมวเซนนี่นั้นไม่ได้เกิดมาในโลกที่อยู่ในปัจจุบัน เธอนั้นได้เกิดในโลกที่ป่าเถื่อนและโหดร้ายกว่าโลกใบนี้มาก และเมื่อสมัยเธอยังอายุน้อยนั้น เธอนั้นได้ถูกหลวงจีนพเนจรจับตัวไป และถูกนำไปขายให้กับแม่ทัพในฐานะปีศาจแมว โดยเธอนั้นมีความทรงจำในช่วงนั้นน้อยมาก เธอจำได้แต่เพียงว่าเธอนั้นถูกเหล่าขุนนางบังคับเธอเป็นส่วนใหญ่ เช่นการบังคับให้เล่นเกมที่น่าเบื่อ ถูกบังคับให้จัดการกับศัตรูที่เข้ามา นั่นก็เพื่อสนองความต้องการของเหล่ามนุษย์ การละเล่นเหล่านั้นทำให้เธอเบื่อจนแทบจะบ้าตายเลย จนเวลาผ่านไปในช่วงเวลาหนึ่งก็ได้เกิดสงครามระหว่างเหล่าแม่ทัพขึ้น เป็นสงครามเดียวกับที่เล่าไว้ในเรื่องราวของเทงงูเล่มที่2 ซึ่งในตอนนี้นั้นปีศาจแมวเซนนี่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพโดยการเป็นนินจา แต่ในตอนนี้อยู่คนละฝ่ายกับเทงงู โดยสงครามนั้นก็ได้ดำเนินการต่อมาเรื่อยๆ จนมาถึงค่ำคืนที่เซนนี่ได้พบกับโยอิชิ เป็นค่ำคืนที่แม่ทัพของเซนนี่ได้คิดค้นแผนการอันชาญฉลาดขึ้นมา คือการที่ให้ซันนี่แปลงกายเป็นหญิงเศรษฐีรูปงาม นั่งพายเรือไปยังแม่ทัพอีกฝั่งหนึ่งเพื่อหลอกล่อใครก็ตามที่เข้ามาให้หลงกลติดกับ แล้วก็ให้ปีศาจแมวนั้นจัดการคนที่เข้ามาลงซะ เมื่อซันนี่ได้นั่งเรือแล้วล่องไปยังอีกฝ่าย เธอนั้นได้ยินเสียงตะโกนโหวกเหวกโวยวายจากโยอิชิที่อยู่บนเรือตรงข้าม ซึ่งในขณะนั้นโยอิชิกำลังจะง้างธนูยิงออกมา โดยก่อนที่เธอจะได้ยิงนั้น เธอนั้นก็ได้ลื่นไถลตกลงไปในทะเล ซึ่งทำให้ตัวของปีศาจแมวซันนี่นั้นหลุดหัวเราะออกมา นั่นก็เป็นเพราะว่าซันนี่รู้ว่าโยอิชินั้นลื่นล้มตกไปในทะเลเพราะว่าเธอนั้นดื่มเหล้ามากเกินไป เพราะว่าทะเลในตอนนั้นเงียบสงบเป็นอย่างมาก ไม่มีทางที่เทงูผู้ยิ่งใหญ่นั้นจะตกลงไปในทะเลเพราะคลื่นอย่างแน่นอน จึงทำให้ซันนี่นั้นหลุดหัวเราะออกมา และสนใจในตัวของโยอิชิเป็นพิเศษ และเมื่อโยอิชินั้นได้ตั้งหลักของตัวเองขึ้นมาได้ เธอนั้นได้แปลงร่างเป็นเทงูเพื่อพุ่งเข้ามาใส่ปีศาจแมว ตัวของเทงูนั้นพุ่งเข้าหาปีศาจแมวด้วยความรวดเร็ว แต่นั่นก็เกือบดี เพราะถ้าหากโยอิชินั้นพุ่งมาอย่างตรงๆแล้ว เธอนั้นพุ่งมาด้วยความเมาแล้วตกไปยังทะเลครั้งหนึ่ง นั่นทำให้ซันนี่นั้นอดกลั้นไว้ไม่ไหว ทำให้ตัวของเธอนั้นหัวเราะออกมาอย่างไม่สามารถอดกลั้นได้ เธอนั้นสนใจในตัวของโยอิชิเป็นอย่างมาก จึงได้ช่วยเหลือโยอิชิขึ้นมาจากน้ำ พร้อมทั้งพาตัวเขาออกไปจากบริเวณที่แห่งนั้น โดยเธอนั้นกระโดดข้ามเรือรบของแม่ทัพทั้งสองฝ่าย และออกจากสงครามนี้ไปพร้อมกับโยอิชิที่ถูกหนีบห้อยไว้ที่รักแร้ของเธอ เธอนั้นได้จากไปพร้อมกับทิ้งเสียงหัวเราะไว้ให้แม่ทัพทั้งสองฝ่าย และหลังจากผ่านเหตุการณ์นั้นมา ซันนี่นั้นได้ถูกโยอิชิพาตัวมายังโลกแห่งนี้ เป็นการทำให้เธอนั้นไม่ต้องกลับไปยังโลกเดิม ที่ต้องคอยเจอเหล่าแม่ทัพที่คอยกดขี่เธอ แต่ในตัวของโยอิชินั้นมักจะมองตัวของซันนี่เป็นของรางวัลจากการผจญภัยซะมากกว่า ซึ่งนั่นทำให้ปีศาจแมวซันนี่นั้นอารมณ์บูดเป็นอย่างมาก เธอได้แปลงร่างเป็นสาวน้อยอารมณ์บูดหน้าตาแดงก่ำในขณะที่เล่า พร้อมกับบ่นว่าเธอนั้นไม่ใช่ของรางวัลซะหน่อย โดยเหตุผลที่โยอิชินั้นไม่ได้มาเจอกับซันนี่โดยตรงก็อาจจะเป็นเพราะว่ากลัวที่จะถูกขุดอดีตมาเล่าก็เป็นได้ จึงให้ทานุกิตัวน้อยนำปลามะไดมาให้แทน ก็จะเป็นการจบเรื่องเล่าของปีศาจแมว ที่เล่าถึงเหตุการณ์ในอดีตที่เธอนั้นได้พบกับโยอิชิ โดยก่อนที่ทานุกิตัวน้อยนั้นจะออกไป ซันนี่นั้นจะฝากของบางอย่างไปให้กับเพื่อนเก่าของเธอ นั่นก็คือเสื้อกันฝนที่จะฝากไปให้อาเมะอนนะที่เป็นเพื่อนเก่าของเธอ โดยเรื่องราวในเล่มที่3นั้นก็จะจบไป ที่จะเป็นเรื่องราวของปีศาจแมวที่ได้พบกับโยชิในอดีต ก่อนที่จะเดินทางมายังโลกแห่งนี้ และต่อไปเราจะมาเริ่มกันในเล่มที่4 จะเป็นเรื่องราวหลังจากที่ทานุกิตัวน้อยนั้น ได้ถูกไหว้วานให้นำเสื้อกันฝนไปให้กับอาเมะอนนะที่เป็นเพื่อนเก่าของปีศาจแมวซันนี่ เรื่องราวจะเริ่มต้นจากทานุกิตัวน้อยที่ได้เดินทางออกมาจากบ้านของปีศาจแมว เดินลัดเลี้ยวเข้าไปตามตรอก toki เดินผ่านสวนที่เปียกปอนจนมาถึงบ้านของคุณยายอาเมะ ซึ่งคุณยายอาเมะหรืออาเมะอนนะนั้น เป็นปีศาจหรือโยไคที่สามารถเปลี่ยนหมอกให้กลายเป็นฝนได้ โดยในอดีตตัวของเธอนั้นอาศัยอยู่ท่ามกลางผืนป่าและภูเขา และยังเป็นมิตรสหายต่อเหล่าจิ้งจอกและทานุกิ โดยตัวของเธอนั้นเป็นผู้ที่มีคำพูดคำจาที่นุ่มนวล และเธอยังเป็นที่เคารพต่อเหล่าโยไคเป็นอย่างมาก แต่ทว่าการมาของกลเกณฑ์ผู้ยิ่งใหญ่นั้นทำให้เหล่าสัตว์ประหลาดและโยไคต้องหนีเข้าไปหลบซ่อนตามที่ต่างๆ เพื่อเอาตัวรอดจากการถูกขับไล่และการปราบปรามทำให้อาเมะอนนะนั้นต้องย้ายมาอยู่ที่ตรอก toki นับแต่นั้นเป็นต้นมา ซึ่งเหตุการณ์นั้นทำให้ท่านกุยจิแห่งศาลเจ้าแกนนารุคามิสงสารในตัวของอาเมะโอนนะเป็นอย่างมากที่ถูกกระทำในเหตุการณ์คราวนั้นทำให้ท่านกุยจิถึงกับมอบคฤหาสน์หลังนี้ให้กับเธอทำให้เราได้รู้ว่าเหตุการณ์ในคราวนั้นอาเมะโอนนะนั้นได้สูญเสียและโศกเศร้าเป็นอย่างมากซึ่งเรื่องราวของเหตุการณ์ในอดีตนี้จะไม่ได้เล่าในเล่มที่ 4 เล่มนี้แต่จะตัดไปเล่าในเล่มที่ 5 แทนเพราะว่าตัวของทานุกิสาวตัวน้อยนั้นในคราวนี้ทำหน้าที่แค่มาส่งเสื้อกันฝนให้กับอาเมะโอนะเท่านั้นเองเธอนั่งรออาเมะโอนะอยู่ภายในสวนเธอนั้นไม่ได้เข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับตัวเธออย่างที่ผ่านๆมาเธอนั่งรออยู่บริเวณสวนจนอาเมะโอนะเดินออกมาเธอนั้นลอยมาพร้อมกับสายลมเย็นๆในค่ำคืนผิวของเธอนั้นสะท้อนกับแสงจันทร์ที่ส่องลงมาร่างของเธอที่ผอมบางนั้นเต็มไปด้วยความโศกเศร้าเจ้าทานุกิตัวน้อยนั้นจึงก้มหัวลงและได้ยื่นเสื้อกันฝนให้กับเธอโดยตามความเชื่อของเหล่ามนุษย์แล้วถ้าหากได้มองเข้าไปยังในตาของอาเมะโอนนะที่โศกเศร้า จะทำให้คนผู้นั้นติดอยู่ในวังวนหมอกฝนไปตลอดกาลแต่นั่นก็เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าของเหล่ามนุษย์ที่ตั้งขึ้นมากันเองไม่มีตำนานหรือเรื่องเล่าเหล่านั้นอยู่จริงๆแต่ตามมารยาทของเหล่าโยไคแล้วการสบตาที่โศกเศร้าของอาเมะโอนนะนั้นเป็นการกระทำที่เสียมารยาทต่อตัวของอาเมะโอนนะซึ่งเรื่องเหล่านี้เหล่าโยไคต่างรู้กันดี หลังจากที่ทานุกิตัวน้อยนั้นได้มอบเสื้อกันฝนให้กับอาเมะโอนนะเรียบร้อยแล้วคุณยายอาเมะก็ได้ยื่นกล่องไม้กล่องหนึ่งมาให้ซึ่งทานุกิตัวน้อยนั้นก็รู้ว่าต้องทำอย่างไรต่อจึงรับกล่องไม้กล่องนั้นออกมาและเดินทางไปต่อโดยที่ไม่ได้เข้าไปแลกเปลี่ยนเรื่องราวในอดีตของอาเมะโอนะเลยเรื่องราวในเล่มที่ 4 ก็จะจบลงเพียงเท่านี้เป็นการพูดถึงความโศกเศร้าของอาเมะโอนะในอดีตแต่เรานั้นจะยังไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเราก็จะมาสืบค้นเรื่องราวต่อในเล่มที่ 5 กันเลย โดยเรื่องราวในเล่มที่ 5 นี้จะเป็นเรื่องราวหลังจากที่อาเมะโอนนะนั้นได้มอบกล่องไม้กับเจ้าทานุกิตัวน้อยเพื่อนำไปให้กับกอนเบโดยเรื่องราวในเล่มนี้จะเป็นเรื่องราวของกอนเบโดยกอนเบในตอนนี้นั้นเขาเป็นชายชราที่อาศัยอยู่ในตรอก Toki ถือได้ว่าเป็นมนุษย์เพียงคนเดียวที่อาศัยอยู่ที่แห่งนี้ก่อนที่เขาจะมาอยู่ที่นี่เขานั้นได้เป็นช่างชาวนาและซามูไรมาก่อนกล่องที่อยู่ในมือของทานุกิตัวน้อยนั้นก็เป็นหนึ่งในผลงานของเขาเช่นกันเมื่อเจ้าทานุกิตัวน้อยนั้นเดินทางมาถึงบ้านของกอนเบเธอนั้นก็ได้มอบกล่องไม้กล่องนี้ให้กับเขาโดยกอนเบนั้นได้โค้งคำนับขอบคุณอย่างสุภาพเขานั้นเป็นผู้ที่มีมารยาทต่อเหล่าโยไคก็อาจจะเป็นเพราะความโศกเศร้าเสียใจในอดีตของเขาตามคำบอกเล่าของกอนเบนั้นเรื่องของเขานั้นตรงข้ามกับตำนานที่โด่งดังของเขาเป็นอย่างมากโดยในครั้งหนึ่งในสมัยอดีตนั้นเขานั้นนับได้ว่าเป็นเพื่อนสนิทของอาเมะโอนนะเลยแต่เนื่องจากเมื่อก่อนตัวของกอนเบนั้นยังเป็นเด็กหนุ่มที่ไร้เดียงสาเขานั้นต้องการจะนำพาฝนมายังหมู่บ้านที่แห้งแล้งของเขาโดยเขานั้นได้ฟังคำบอกเล่าจากผู้อาวุโสในหมู่บ้านของเขานั้นโดยเขานั้นได้รับหน้าที่ไปขอความช่วยเหลือจากอาเมะโอนนะแต่กอนเบนั้นก็ได้ทำความผิดพลาดอันใหญ่หลวงโดยการหลอกลวงสัตว์ต่างๆที่อยู่ในภูเขาเป็นความผิดที่ไม่สามารถพรรณนาได้ออกมาเป็นคำพูดซึ่งเหตุการณ์ในคราวนั้นทำให้อาเมะโอนนะโศกเศร้าเป็นอย่างมากเธอนั้นโศกเศร้าจากเหตุการณ์ในตอนนั้นมาจนถึงปัจจุบันตัวของเรานั้นไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่เพราะในหนังสือไม่ได้ระบุไว้ว่ากอนเบนั้นทำอย่างไรแต่เดาได้ว่าต้องเป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายเป็นอย่างมากแน่ๆ โดยกอนเบในตอนนั้นก็ได้บอกว่าเขานั้นทำทุกอย่างก็เพื่อกอบกู้หมู่บ้านของเขาโดยหลังจากเหตุการณ์นั้นทำให้หมู่บ้านที่แห้งแล้งของเขามีฝนตกลงมา แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้การเก็บเกี่ยวของหมู่บ้านของเขาดีขึ้นเลย นั่นก็อาจจะเป็นเพราะความโกรธของอาเมโอนะ เธอนั้นได้สร้างฝนขึ้นมาตกที่หมู่บ้านของเขาอย่างหนัก ทำให้การเก็บเกี่ยวผลผลิตนั้นไม่สามารถเก็บเกี่ยวได้เนื่องจากฝนตกหนัก ทำให้กนเบนั้นละอายใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากที่หลอกลวงเหล่าสรรพสัตว์บนภูเขาแล้ว แถมยังไม่สามารถช่วยหมู่บ้านได้อีกต่างหาก เขานั้นได้หลบหนีออกจากภูเขา และเข้ามาอาศัยอยู่ในเมืองนับจากนั้นเป็นต้นมา ซึ่งนี่ก็จะเป็นเรื่องราวในอดีตที่กอนเบเล่ามาให้ฟัง ระหว่างที่ทานุกิสาวตัวน้อยนั้นได้ยื่นกล่องให้กับกอนเบ ตัวของเขานั้นได้ก้มศีรษะลงมาเพื่อขอบคุณและขออภัย เพราะตัวของเขาในตอนนี้นั้นไม่สามารถรับกล่องไม้กล่องนี้ได้จริงๆเนื่องจากเหตุผลบางอย่าง ซึ่งก็น่าจะเกี่ยวกับเหตุผลในอดีตของเขา โดยเรื่องราวของตรอก Toki ในเล่มที่ 5 นี้ก็จะจบลงตรงนี้ จะเป็นการจบในส่วนของบทนำที่จะเป็นการปูประวัติและเรื่องราวของเหล่าโยไคและปมปริศนาอีกมากมาย ที่เราจะต้องรอเฉลยกันในบทต่อๆไป โดยเรื่องราวในตรอก Toki นั้น ได้รับแรงบันดาลใจมาจากปีศาจโยไคในญี่ปุ่นต่างๆ ก็ตัวอย่างเช่นเทงงู ปีศาจแมว อาเมะโอนนะ หรือแม้กระทั่งเหล่าสุนัขจิ้งจอกและทานุกิ ซึ่งเรื่องราวเหล่านั้นได้นำมาตีความใหม่เพิ่มเติมในเกม Genshin ในรูปแบบที่ต่างไปจากที่เราเข้าใจ เราก็ต้องมารอดูว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป เพราะนี่ยังเป็นแค่บทแรกหรือบทนำของเรื่องราวนี้ จะเป็นเรื่องราวที่ยาวมาก ซึ่งสุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณที่ฟังมาถึงจุดๆนี้ ถ้าหากมีเรื่องราวที่สงสัยหรืออยากเพิ่มเติมข้อมูลในส่วนไหนก็สามารถคอมเมนต์มากันได้ ไว้ผมจะมารวบรวมข้อมูลเพื่อมาตอบให้ ยังไงภายในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนจากใจจริงเลยที่ฟังยาวกันมาจนจบ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้า